เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู กระต่ายนะคะ เขาจะคลอดลูกเขาจะทำยังไง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ มันอยู่ในสวนหลังบ้านเลยค่ะ มีลูกอยู่ ไม่มีมีลูกกระต่ายอยู่ในรูไหมนี่นี่เดี๋ยวขยายนิดนึง อ๋อกำลังออกมาแล้วอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาอะไรมาจับเอาอะไรมาจับจะอะไรมาจับไปเร็วมันจะไป ออกมานี่แมวกินแน่ๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวมันจะวิ่ง เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว เข้าไปอีกแล้ว อยู่ในรูอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขยายขยาย ไหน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 หันหน้ามา อืม อุ้ยมันมืดมันมืดอยู่ในรูนะมันมืดมันมืด อยู่ในโพรง เดี๋ยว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  เอาอะไรมาจับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกล้องก่อนมันจะล้ม อุ้ย อยู่แบบธรรมชาติเลยนะเนี่ย เห็นไหม ออกมา แม่เปิดปากหลุมให้แล้ว ทำอะไรกันมีกี่ตัวน่ะมันมืดข้างในมองไม่เห็น เด็กๆ เด็กๆทำอะไร กระต่ายน้อย ว่าไง เบบี <laughs> กระต่ายน้อย ไอเดินออกมาเลยละ ทำอะไร เดินออกมาเดินออกมาเลยละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะขยับเข้าไปใกล้ๆเอาเอาเลยตอนที่ยังอยู่ในนี่นี่นี่ถ้าออกไปแล้วมัน มันเอาไม่ได้เด้ มันจะวิ่งออกไปกว้างอ่ะได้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 เดี๋ยวจะจับเองกับไป อ๋อ นี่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  อุ้ยไม่ถึง มันอยู่ลึกๆโน่นเนี่ย เอามาได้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 หลุดเข้าไปแล้วอ้า ได้แล้ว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 เออ ได้แล้ว อ๋อใส่ตะกร้าตะกร้าจะไปจะไปอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหลุดมือว้าย ได้แล้วได้แล้วใส่ตะกร้าเลยไม่งั้นเขาจะออกไปเอาได้ไหมนะปิดไว้ปิดตะกร้าไว้หน่อยเด้อ ยังอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังอยู่อยู่ เนี่ยเนี่ยมันแอบอยู่ข้างในอยู่อยู่ลึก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 นี่นี่ออกมาออกมาออกมาจับจับเอาเลยจับเอาเลยจับเลยจับเลยได้เลยได้เลยเดี๋ยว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  ได้เลยได้เลยได้เลยใส่กล่องเลยใส่กล่องเลย ใส่กล่องเลยใส่กล่องเลยโอ้เดี๋ยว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  เอาเข้าไปเข้าไปหาเพื่อนเออมันจะไป จะหลุดจะหลุด ว้าลุ้นตื่นเต้น <laughs> อ่าไม่รู้หมดหรือเปล่ามันไม่ออกมา อืม อยู่ข้างในลึกน่ารูหลุมมันนะ ยังเหลืออีกอยู่เด้มันมองไม่เห็นอยู่ข้างในนะเราต้องรอให้ออกมาก่อน มันยังมีหลายรูอยู่เด้มันออกมาแล้วน่ะ มันออกมาแล้ว จับจับจับ เดี๋ยวเดี๋ยวขยับเข้าไปอีกก่อน โอ้โอ้โอ้ เน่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  หุ่นหลายตัวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะจับเอา อันนี้เน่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  มันดิ้นแรง อันนี้เน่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  อ๋ออ๋ออ๋อมันหลายตัวพุ่นน่ะยังเหลืออยู่ นั่นนั่นนั่นตัวนั้นสีน้ำตาลหันหลังมา อ๋อเดี๋ยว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 มันจะหลุดมือ ได้มาแล้วมาได้มาแล้วมาแล้วใส่ตะกร้า อืม อืมออกมาแล้วออกมาแล้ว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 จับเอาได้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  อืม อืมสีน้ำตาล เน่เน่เน่ ออกมาแล้วล่ะ เอาเอามาอีกแล้วล่ะ ยังเหลืออยู่ ไหนดูสิ ไหนไหนไหนดูสิ อืม สีดำไม่ถึงไม่ถึง อืม สีดำมัน โอ้โอ้เอากล้องมาใส่เอากล้องมาใส่แล้วมันจะออกไปแล้วไปลุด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  อยู่ในนั้นก่อนเนอะ เนี่ยได้มาแล้วหลายตัวหลายสี ทั้งหมดแปดตัว สีขาวก็มี เป็นไงเข้ามาอยู่ในบ้านเนาะ ขอต้อนรับเข้ามาอยู่ในบ้านนะคะ ถ้ายังอยู่นอกบ้านตัวเล็กๆแค่นี้ออกมาหากินเดี๋ยวแมวมานะ มาอยู่ในบ้านนะลูกนะเดี๋ยวจะดูแลเอาเด้อ พอโตๆแล้วจะค่อยปล่อยออกไปเด้อ อืม มาไง สงสัย เงียบจังตัวหลับก็ตลับ อ่า เดี๋ยวจะให้อยู่บ้านนี่แหละ